ละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Line Rangers ครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาครับผม มากันเลยครับเปิด อะไรครับอะไรนี่ครับ ออกยังไงให้กดเลยครับ กดตกลงเหรอโอเค เดี๋ยว ก่อนที่เรา จะเปิดตอนนี้มี14สุ่มได้10ครั้งพอดีเลยครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวนานหน่อยตอนนี้ปิดประตูห้องก็เลยแบบเน็ตไม่ค่อยเข้าครับผม ทุกครั้งก็ไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยมีลีโอนาร์ดด้วยครับ สุดยอดเลย อ๋อมีโอกาสได้ไอ้ นี่ด้วย ถ้าเราได้ลิซ่ามาจะแบบเป็นอะไรแบบโคตรเฟี้ยว สี่ครับผม โอ้โห 5ครับผม 6ครับผม 7ครับผมอู้ลิซ่าครับลิซ่าโอ้โหลิซ่าครับผมโอ้โห โอ้โหฟุกแน่เลย9 10เปิดมาก็ดวงขึ้นแบบนี้เลยเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามีตั๋วเปิดตัวด้วยตั๋วเลยครับผม โอเค เปิดตัวด้วยตั๋วครับมาเพราะว่าเราไปตั๋วคนอื่นมาเยอะแล้วแบบว่าเฮ้ยกูมีเพชร500เพชร <laughs> บอสเหรอ บอสดาราหนังอ่ะ เพิ่มโอกาสได้แล้วครับผมโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับเนาะ ไปครับเปิดแล้วครับ ปึ๊บได้แล้วผม200สดๆครับไม่มีการใช้สูตรแล้วครับ เราเปิดกาซ่าก็คือแบบมาเปิดหมดเลย ได้ลิซ่าด้วยครับสงสัยอันนี้ดวงซวยแน่เลยครับ น่าจริงด้วยครับได้ดวงซวยครับ2ตัวครับผม yellow ได้มาซ้ำเยอะมาก3ครับ4ครับ5ครับโอ้ย ซ้ำตัวเดิมครับ จริงด้วยครับตานี้โคตรดวงซวยบอกได้เลยซวยโคตร ดวง ตัวเดียว ตัวเดิมทุกตัวเลย ส่วน เดนิสนี่ เป็นร่างอันต้าก็ยังดีนะ8 ดาวก็ยังดี มึงเสือกให้ แอปเปิลอ๋อไม่ยากครับ ไม่ยากแต่ผมขี้เกียจเล่นดวงตาครับ ทำมาครับ โคนี่เอามาทำไมครับ เล่น stage หลักเอาก็ได้ เยลโล่มึงมาอีกแล้วฮันนี่โอเคไม่เป็นไร เควินตัวเดิมครับลุกก็ตัวเดิมครับ รู้สึกยุคนี้ ย้อนเวลาจริงด้วยครับเพราะว่าชื่อยุคครับ แต่ที่น่าแปลกใจคือลิซ่าของเราครับผม งอ อะไรอ่ะมีด้วยเหรอ ลีโอนาร์ด1 ดาวมึงมีด้วยเหรอ นะ เดี๋ยว จริงด้วยครับ นี่ครับมาไล่มาครับผม ตัวทั้งหมดที่เราได้ เดนิสครับ โคนี่ครับ เยลโล่เดดิโอครับ ฮันนี่ครับ เควินครับ ลุคครับบอสครับ แล้วก็ ชีชี่ครับแล้วก็ บอสแล้วก็ลิซ่าครับผมแล้วก็แฮมครับ แล้วก็ฟับแล้วก็ลีโอนาร์ดครับ แล้วก็โคนี่ครับแล้วก็สตีฟครับแล้วก็พิโก้ครับ ทั้งหมดที่เราได้ก็เท่านี้ครับผม ได้ลิซ่ามาเอามาทำอะไรดีเนาะ เอามาอัพสกันเลยดีไหมครับ โอเคอัพสกันเลยแล้วกันครับ อีก2 วันเราก็ได้ลิซ่าแล้วครับผม แล้วก็จะกลายเป็นบวก4พอดีครับผม ไปครับลิซ่าใส่ลิซ่าครับผม จะเท่าไหร่กันนะ ไปและลิซ่าที่กูเปิดได้ ช่างเหรอ ตี34,000ครับผม ครับ ส่วนอีกตัว ใครว่าโคนี่ใช่ไหม โคนี่ใช่ไหม จัดไป ไหน โคนี่อยู่ไหนจ๊ะ โคนี่จ๋าไปไหนจ๊ะ เพิ่มระดับจิ โคนี่8 ดาวยังดีกว่านี้ถ้าอันต้า8 ดาวนี่ จะยกนิ้วให้เลยนิ้วไหนครับ นิ้วกลาง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น 12,000เลยเหรอ 12,000เลยเหรอ เดนิสอัปเกรดดีไหมนี่ ไม่น่าดี ไม่น่าดีครับผม ผมอัปเกรดแตงโมดีไหมครับ หรือว่าให้อัปเกรดบาวดีครับ ตอนนี้6ดาวผมยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยครับผม แบบเพราะว่าผมแบบมีโอลาดรีโอนาดเพียบเลยครับ แต่ไม่มีตัวที่ต้องการครับผม ฮันนี่ครับผมฮันนี่ เพิ่มระดับเลยครับผม นะฮันนี่ฮันนี่เพิ่มระดับ ฮันนี่แปลงร่างเป็นฮันเนอร์มาริโอเมาเนอร์เลยทันที คุ้มไหมเนาะ โอเคก็คุ้มแล้วกันนะ มันคุ้มตรงไหนครับคุ้มที่ตัวเดียวนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับคุ้มแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้จาก F รู้งี้ไม่น่าเปิด200ครับ โอเคปิดคลิปแล้วกันโอเคครับพอสำหรับคลิปนี้ครับก็สำหรับ คลิปนี้ทำไมวะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ ติดอ่างอีกและเป็นไรนี่